สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมีของเด็ดเอามาให้ดูกัน สำหรับสายนักแต่งบ้าน นี่ฮะ ตัวนี้เลย มันชื่อว่า Ocean Platform in Area มันก็คือ เดี๋ยวจะหาให้ดู มันก็คือเหมือนแพเลี้ยงปลา เราสามารถวางในน้ำลึกได้ วางไปเลย วางแล้วเสร็จผมจะพาลงไปดูสำรวจข้างล่าง นี่เลยครับ มันจะเป็นแพที่เราใช้เลี้ยง มันต้องวางในน้ำลึกนะ น้ำตื้นวางไม่ได้ จะขึ้นเราก็กดนี่ เห็นบันไดตรงนี้ไหม กดบันไดคาไว้ วางไปใกล้ๆ มันจะขึ้น climb up climb up แล้วก็คือเราก็ขึ้น กดไปมันก็จะปีนขึ้นอย่างนี้ โอเคนะครับ สนใจโค้ดไหนติดต่อได้เลยครับ ขายโค้ดอยู่นะครับ โค้ดทุกอย่าง โค้ดสกิน โค้ดสัตว์ โค้ดบอส ขายหมด อันนี้วางไม่สวย ไม่ถูกใจ กดยิง เปิดไป โอเคนะครับ